อ่ะ มาอีกแล้ว นี่ก็ตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ไม่ได้นับ ตัวที่สี่มั้ง ในการอัดคลิปนะครับ นั่นก็คือโปเกครานั่นเอง อันนี้มาในเซตของเจ้าวานิโนโกะนั่นเองนะครับ อันนี้มีสามตัว สี่เดีย ก็จะมีเจ้าวานิโนโกะนะครับ เอ่อ อาริเกสึ แล้วก็ เอ่อ โอไดรุนะครับ สามตัวนี้นะ ขอไปผมไม่ได้อ่านชื่อมา ผมจำวานิโนโกะได้ตัวเดียวนะครับ แล้วก็พิกาจูอันนี้แถมมาให้นะครับ ก็คือตัวนี้เป็น ล็อตผลิตตัวแรกๆเลยนะครับ อันนี้เป็น number นะครับ หมายเลขสาม ผลิตมาเป็นตัวที่เป็นแบบที่สามของทางบันไดนะครับ ที่นี่บันไดนะ บันได นี่บันไดนะครับ ก็อันนี้เป็นตัวโปเกพาของบันไดที่ผมไปถอยมานะครับ ชอบผม เอ่อในโปเกมอนเนี่ยในบรรดาโปเกมอนเนี่ย วานิโนโกะเป็นตัวที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับ ก็เห็นโปเกพาก็เลยซื้อมานะครับ ส่วนคลิปผมอาจจะเอ่อสอน หรือไม่ก็เอ่อต่อให้ดูนะครับ กับโปเกครานะ ก็ไม่แน่ว่าจะเป็นวันไหนนะครับ อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ หรือว่าอาจจะเป็น วัน ไหนสักวันหนึ่งนะครับ แต่ไม่เกินอาทิตย์หน้าแน่นอนครับ ไม่เกินวันศุกร์อาทิตย์หน้าแน่นอนครับ คลิปจะได้เห็นกันแน่นอนนะครับ จะเป็นการต่อเจ้าตัว วานิโนโกะนะครับ กับพวกพ้องนั่นเอง ก็สำหรับวันนี้มาทำให้อยาก แล้วก็ เดี๋ยวก็จะจากไป <laughs> ไม่จากไปไหนครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะ เอ่อ ต่อตัวนี้ให้ดูนะ โอเค แล้ว